สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรากลุ่มเทคนิคอยุธยารุ่น 32 อีกแล้วนะครับ เป็นการตกปลา Mini Party and Fishing ครั้งที่
ห้าห้าห้า
5 เข้าไปแล้วนะ วันนี้มาตกปลาตะโกกที่บ่อทรายฝนพิษ
เอาแล้ว
เอาแล้วของนักกบ
เอาเฮ้ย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 
นักกบเอาแล้ว
จริงว่ะ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ นี่เข้าตำราเลยนะ มันกิน โอ้โหยเดาโอ้โห
โอ้ ย3 ขีด
ย
เอาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ เฮ้ย อ้อมมายาลาบหน่อยอ้อมมายาลาบมันเดินลงสะพาน
หลุดนี่ปลาหลุดหรืออะไรหลุดโอ้ย
โอ้ยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย โอ้ย3 ขีดตัวแรกวัดแล้วนะคนละหนึ่งตัวนะครับคนละหนึ่งตัว ใหญ่ไหมใหญ่ไหม คนละหนึ่งตัวแล้วนะครับนี่ โอ้โห ครับสำหรับ Mini Party and Fishing นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คืออาหารของพวกเรานะครับก็วันนี้ได้รับเกียรติจากเฮียยงวัดพญานะครับมาชิมให้ท่านผู้ชมดูกันอีกแล้วนะครับ
อ่าแล้ว
เอาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ เฮ้ยอ้อมมายาลาบหน่อยอ้อมมายาลาบมันเดินลงสะพานเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด อยู่ไหมอยู่เอาแล้วครับ โอ้ยตะโกกสวย
เข้าจริงเลยครับตะโกก
เดี๋ยวมาแล้วตัวแรกอย่าเพิ่งดึง เอาไงดี
สะพานเดินได้วะ
ไม่ได้ต้องใช้เรือแล้ว ต้องใช้เรือแล้วล่ะ อ่ะ ต้องใช้เรือละ
ไหนเรื่องเลยวะ
นี่เรือ
อ๋อ
เดี๋ยวช่วยเข็นเรือหน่อยแป๊บนึง
เรือก่อน เรือขาด
ไปเดี๋ยวนักกบจัดให้
นี่ไงอันนั้นเอา
สวิง
ไม้เคลียร์
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
นี่จะหมดไง
เออ หักกิ่งรอดกิ่งนี้ออกไปแล้วแหละ
กูบอกแล้วอย่าไป
มันก็ต้อง
เอาหลุดแล้ว มาแล้วครับโอ้ยตัวแรกโอ้ย3
หลุดนี่ปลาหลุดหรืออะไรหลุดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
ขีด โอ้ยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย โอ ย3 ขีดตัวแรกมาแล้วนะฮะ
ไม่ธรรมดา
นี่นะครับนี่กล้องอยู่นี่
อ่ะกล้องอยู่นี่
กล้องอยู่นี่ โอเคได้แล้วนะครับนี่ DLTR นะครับเห็นตัวปลาหน่อยนี่โอ้บังปลานิดมิดเลยนะ โอ้โหเฮียยงตามมาติดๆนะครับเดี๋ยว
หมายบ้านนักกบครับ
โอเคตัวแรกประเดิมได้สวยนะครับช่วง5 โมงกว่าๆเองเข้าแล้วครับ
ครับ
หมานมาก
LTR เหรอ
เออตกใจแล้ว
LTR เหรอเจอยง
ไหนเนี่ย
เอาแล้วครับเฮียยงคนที่สอง
อยู่ครับ
โอ้เก็บร้อยแล้วเดี๋ยวเก็บแล้วเก็บร้อย ลงเลย
เอาแล้วนะครับโหวันนี้ปลาเข้าดีต้อนรับเพื่อนฝูงนะกบมา คนละหนึ่งวัดแล้วนะ <laughs> คน
นี่สอง
ละหนึ่งตัวนะครับคนละหนึ่งตัว
ใหญ่ด้วยโหร่อนมาเลยอ่ะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม คนละหนึ่งตัวแล้วนะครับนี่
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับดูนะค่รับ
นี
โอ้โห
ยืด
โอ้โห DLTR เอาอีกแล้วครับ โอ้โหกินติดๆกันเลยฝูงเข้าครับผม
สองเที่ยวเฮ้ยเก่งเฮ้ย แพ้ตู้เลยเก่งแล้ว
ตอดว่ะ ไม่อยู่
ปลากินเดียวปลากินผัก
อยู่ไหม โอ้โหเสียดายเสียดาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรากลุ่มเทคนิคอยุธยารุ่น32อีกแล้วนะครับเป็นการตกปลา Mini Party and Fishing ครั้งที่
ห้าห้าห้า
5 เข้าไปแล้วนะวันนี้มาตกปลาตะโกกที่บ่อทรายสวนพริก หลังบ้านของน้ากบเองนะครับนี่วันนี้มีเฮียยงวัดพญาตมาด้วยนะครับแล้วก็น้ากบรบกับปลาแล้วก็ DLTR วันนี้ DLTR ก็มาตั้งแต่ 10 โมงแล้วกบพาไปตกปลาที่แม่น้ำลพบุรีมาแล้วนะครับหมานมากก็เดี๋ยวรอชมผลงานในคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้เราจะมาตกปลาตะโกกหลังบ้านให้เพื่อนดูกันนะครับวันนี้พาเพื่อน เฮียยงวัดพญาตกับ DLTR มาสอยปลาตะโกกนะครับตอนนี้ได้ไปแล้วคนละหนึ่งตัวคนละหนึ่งตัว
คนละตัวคนละตัวครับคนละแต้มคนละแต้ม
โอ้ไซส์3 ขีดนะครับโอ้โห มาแป๊บเดียวหมานมาก
ผมได้ 3.1 ขีดนะฮะเหนือ
โอ้โหเหนือหน่อยนะ
เดียก็ไป
ปก
จุดหนึ่ง
ติปลาตะโกกที่นี่จะเข้าประมาณ 6 โมงเย็นแต่วันนี้ 5 โมงกว่าๆก็กินแล้วนะครับถือว่า2คนนี้หมานมากใช้เหยื่อค่อนข้างหมานเลยวันนี้น้ากบก็เลยขอยืมเหยื่อของเฮียยงวัดพญาตแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลย2คนนี้ได้แล้วนะครับโอเคโปรดติดตามชมผลงานของพวกเรานะครับว่าวันนี้จะหมานอย่างที่คิดหรือไม่นะครับ แล้วพบกันครับผมโอเค
ครับผม
เอาแล้วของน้ากบ
เอาแล้วมาเว้ยเฮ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 ้ย
ของน้ากบเอาแล้ว
จริงว่ะ เฮ้ยของจริงว่ะ
เฮ้ย อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ
นี่เข้าตำราเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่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 
มังกรพัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าถิ่น
อุ้ยอุ้ย เข้าน้ำเข้าน้ำ
โอ้โหยดำปิดปี
โอ้โห 3 ขีด
มาไซส์เหนือเขาเลยอ่ะ
อุ้ยโอ้ ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้โหนักก
ถ้าหล่นถือเสียจบแต้มนะ
บเล่นตลกอีกแล้วโอ้โห
เอา
ไปแล้ว
นักกบจับปลายังไงเนี่ย
ทุเรศว่ะ
โอ้ย โอ้ย มันไม่ยอม
บอกเพื่อนมาแล้วน่ะ
โอ้โห
แล้วทีนี้มันจะไปบอกเพื่อนมาไหมน่ะ
โอ้ยเจ้าถิ่นทำตลกอีกแล้วทำพลาดอีกแล้ว โอ้ยมัวแต่ดีใจ แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ ครับสำหรับ Mini Party and Fishing นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คืออาหารของพวกเรานะครับก็วันนี้ได้รับเกียรติจากเฮียยงวัดพญานะครับมาชิมให้ท่านผู้ชมดูกันอีกแล้วนะครับเริ่มจากต้มยำก่อนเลยนะครับ
ต้มยำไก่นะฮะต้มยำไก่นะครับ
นี่นะครับ นี่นะ
ฝีมือนู่นี่นี่นะฮะโอ้โหเท้านี่นะมี3เท้านะฮะแสดงว่าไก่ของแท้นะครับ1
นี่นะครับ
2 3นะครับแต่เราไม่ชิมเท้านะฮะชิมเนื้อนะฮะ
เป็นไงครับรสชาติ
อูมามิมากนะครับ
สโลแกนเดิมเลยอูมามิ
นะ นี่นะฮะ
ต่อไปครับ
ผัดกะเพราใส่หน่อไม้ดอง
นี่นะฮะ
เป็นเมนูโปรดของโนดนะครับ
โนดของสามวันนี้ทำงานไม่ได้มานะครับผมให้เฮียยงมาตกแทนนะครับผม
นี่ แตะลิ้นเข้าไปนี่
เป็นไงครับ
มันรสชาติมันเผ็ดนำ โอ้โหอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
ทุกอย่างทุกอย่างอร่อยครับผม
อร่อยเฉย
ต่อไปครับผม
อันนี้เป็น ผัดพริก ปลานิลนะครับ นี่น้ำลายไหล
ดูน่ากินมากครับ เป็นไง ท่ามกลางวิวสวย
รสชาติผมเลยนะครับเนี่ย
เป็นไง
แตะลิ้นเข้าไปนี่หวานนำ
หวานนำ
เค็มนิดนิด
แล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆเป็นไงบ้าง
เผ็ดตาม กินกับข้าวสวยร้อนๆบาปครับต้องกินแบบนี้ครับ
<laughs> โอเค
เรือข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยนะครับ
นี่ครับผม ต่อไปนะครับเป็นเมนูไข่เจียวนะครับนี่แหว่งไปแล้วนะครับแสดงว่ามีคนแอบทานแล้วนะครับแสดงว่าอร่อยมาก
ผมแอบทานเองแหละครับอร่อยจริงๆนะครับ
โอ้โห นี่นะครับ
นี่นะฮะ
ฝีมือใครครับฝีมือใครครับ
หั่น นู่น
หนูนี่อีกแล้วครับ
นี่นะ มีพริกนะฮะพริก
นี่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 
เป็นพริกนะครับ
นี่นะฮะ
โอ้โหแล้วก็ต้องจริงๆไม่ต้องราดซอสเลยนะครับแบบ
เป็นไงครับ ด้านหลังปลาเขากินแล้วครับ <laughs> เรามาชิมอาหารกันก่อน
มันอูมามิมากเลยนะครับ
นี่นะฮะ
อร่อยจริงๆนะครับ
โอเคเมนูสุดท้าย
อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่างนะเมนูสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เดี๋ยวนักไก่กับ
ครับ ไข่เจียว
งาบบ้านญี่ปุ่น
กำลังตามมา
จะสมทบอะไรอีก
ครับ
อ้าวนี่ปลากับข้าวได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมโอ้ขนาดรีวิวอยู่นะปลากิน นี่นะฮะ สุดยอดครับนี่เฮียยงเป็นไงฮะอาหารโดยรวมคือโอเค
สุดยอดทุกอย่างนะครับ
สุดยอด
เปิดร้านเมื่อไหร่บอกนะครับ
โอเคครับผมฝีมือ
เป็นคนแรกที่จะ ไม่มา <laughs> มานะครับผมต้อง
ของหนูนีนะครับ
นู่นนี่อร่อยจริงครับ
หนูนีเป็นใครครับ
เป็นเด็กข้างบ้านนักกบนะฮะ
อ๋อโอเคครับผมโอเค
อร่อยจริงนะฮะเป็นแฟนนักกบนะครับ ผมบอกเลย นี่นะฮะเสน่ห์
ทุกงานแกต้องจัดทุกเมนูให้พวกเราเนาะ
ไปจังหวัดเลยครับถึงว่านักกบหลงรักกันมา30
โอเคครับผม
กว่าปีนะครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วณแม่ยอดยายี
ยายีโอ้โห
โอเคครับผม
ตีนไก่นี่อร่อยมากจริงครับ
โอเคครับผม
ครับ
สุดยอด โอ้โห
เอ้ยโอ้ยขาดเป็น ใส่อยู่ได้อยู่
โอ้โห สายฟู่ครับ
อ๋อครับกูรับไม่เป็นในเนี่ย
สายฟู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
สายฟู่สายฟู่
ไปอยู่ไอเดียอยู่ใช่ไหมอยู่
โอ้โหระหว่างชิมอาหารปลากินพอดี เดี๋ยวใจเย็น แม่กำ
อยู่ครับปลาอยู่ครับ
ลังชิมอาหารกันเลยปลากินซะอีก
ปลาก็กินเหยื่อ
เอาครับอยู่อีกแล้วนะครับนี่ตัวที่สอง
ไซส์ดีด้วยนะครับ
ของเฮียยงนะครับตามมาดูใกล้ๆนะครับ นู่นนะครับเฮียยงไปอัด
โอ้ยไซส์ดีด้วยไซส์ดีด้วย
ที่บริเวณสะพานเลยนะครับผม นี่ใส่ดีด้วยนะครับ
โอ้ยใหญ่เฮ้ย ใหญ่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 
งัดสวายมาแทนหรือเปล่าดูสิ ย้ายเข้าหนาม อุ้ย มันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันติดถุงพลาสติกมา
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มีติดถุงพลาสติกมาด้วยแต่อัดขึ้นมาได้นะครับเป็นแต้มที่2แล้วนะครับ โหหมาอีกแล้วนะครับ
มานี่แล้ว
มาทีหลังดังกว่า นี่ของน้ากบกินแล้วนะครับคันที่2นะครับคันที่2จากขวามือนะครับผมน่าจะเป็นปลาเล็กนะฮะมันไม่ค่อยดึงนะครับเดี๋ยวจะลองวัดดูก่อนนะครับ อยู่ เฮ้ยหนักๆกันนะ เฮ้ยหนักกันนะ กินตุ้มกินตุ้ม โอ้โห
โอ้โหนิดเดียว นิดเดียว
นี่แต้มแรกเมื่อกี้ไม่นับใช่ไหมของน้ากบที่หล่นน้ำไป
ไม่นับไม่นับไม่นับเราจะนับปลาเฉพาะที่ปลาอยู่
นี่แต้มแรกน้ากบครับเล็ก กว่าเพื่อนเลย นี่นะฮะไซส์ปลาสร้อย อีกแล้วครับเฮียยงดูคันดูคันนี่นะฮะเฮียยงเอาอีกแล้วนะครับหมานจริงๆวันนี้ โอ้โห
ใจเย็นหน้าดูใจเย็นหน้าดู
Party and Fishing ครั้งที่4แกก็หมานนะครับครั้งนี้แกครั้งที่5แกหมานอีกแล้ว นี่นะฮะ นี่วันนั้นได้ปลารวมกับปลาแปลกปลาปิดคิวเอ้าคันนี้ก็กินติดกันเหรอ ติดกันติดกัน นี่นะฮะเดี๋ยวดูจากระยะไกลโอ้โห ดูไซส์ดูไซส์ พอดีเป็นไซส์ปลาสร้อยครับแต่ดึงแรงนะครับ ไซส์ปลาสร้อยครับหย่อนสายหน่อยเดีย หย่อนสายให้เฮียยงหน่อย โอเคไซส์ปลาสร้อยครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ อยู่หรือเปล่า อยู่ครับอยู่ จะช้าตรงกระดิ่งนี่แหละ อ้าวอยู่ครับผมมีไซส์ครับมีไซส์ หนักเหยื่อหรือหนักปลาดูสิ เฮ้ยสู้เว้ยสู้
สู้เว้ยสู้เว้ย
โอ้ยไซส์ปลาสร้อยอีกแล้ว
เจ้าของบ่อเลยเนี่ย
ไซส์ปลาสร้อยอีกแล้ว
แต่ของบอกไซส์มาสร้อยครับ
โอ้โหเสียชื่อหมดเจ้าของบ่อ เอาอีกแล้วนะครับของเฮียยงนะฮะ ของเฮียยงหม่องนี้นี่รู้สึกว่าจะหมานมากๆเลยนะครับนี่ โหลอกเบสด้วยครับเอาเปรียบปลาจัง โอ้โหดู
อยู่ครับอยู่ครับ
ลากอย่างกับปลายี่สก
ไอ้คันเบสนี่โหดว่ะ
โอ้โหนี่ใหญ่ครับใหญ่ ดูดึงเข้าป่าดึงเข้าป่าโอ้ยสู้เบ็ดดีจังเลยโอ้โหไซ โอ้ย ดูไซส์ครับ3 ขีดอีกแล้วครับผม
อีกแล้วครับท่าน
สุดยอดนะโชว์ตัวโชว์ตัว
นี่นะครับ
ไซส์3 ขีดอีกแล้วนะครับเฮียยงสุดยอด ไซส์อย่างนี้ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ปลาสร้อยแน่นอน โอ้โหดูแรง ดูแรงดึงก็รู้แล้ว มาแล้ว นี่ไงไซส์ปลาสร้อย โอ้โหนี่นะกบ
แล้วกบก็ได้ไซส์นี้แล้วกบก็ชอบไซส์นี้เนี่ย
ได้เลยไซส์สร้อยไซส์ปลาสร้อย
ไม่มันอยู่ที่ตัวเบ็ดด้วยนะ มึงเอาเบ็ดตัวเบ็ดตัวเล็กอ่ะ
อันนี้เบอร์8นะ
เอออย่างน้อยก็เบอร์10
โอ้โห
ใช้เบอร์8
โอเคไม่เป็นไร
กูใช้เบอร์10นะ
เหรอ
เออ
อันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์8ครับ
แปลกนี่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
แต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้โอ้ยนักกบ4แล้ว นับแต้มเล็ก เอาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห ทั้งโทรศัพท์ ทั้งวัดป่า โอ้โหเป็นไง
เอ
เป็นไงเป็นไง
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูก
หมานจริงๆคนนี้ ระวังโทรศัพท์หล่นน้ำ โอ้โหระวังเผลอนะครับ โอ้โหไซส์ปลาสร้อยครับตัวนี้ไม่ใหญ่ แต่หลายแต้มแล้วสำหรับบริเวณนี้ ใหญ่ใหญ่โอ้
บึ้ม
โห โอ้ยมันบอกว่าทำไมไม่ดึงหนูสักที ดึงคันงงเลย เอาละฮะ เดีย LTR เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับคันดึงคันงงน่ากลัวมากระวังเข้าป่าเดีย โอ้ย3 ขีด
โอ้ยเดียไม่ไซส์ใหญ่ว่ะ
3 ขีดอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้ย ไซส์ใหญ่จริงว่ะ
โอ้ยระวังระวังนิ้วระวังนิ้วว่าแล้ววางลงวางลง อยู่เฉย โอ้ยเกือบ
เข้าไหม
เข้านิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงเงี้ยง
ถึงเงี้ยงไหม
เกือบไปแล้วครับอันตรายนิดนึงนะฮะปลาดิ้น ไหนไหนโชว์ตัวหน่อยพร้อมเลือด <laughs> เลือดใครก็ไม่รู้
เลือดตายไปกู
เลือดปลาเลือด <laughs> ของละกบเอาแล้วครับใหญ่เหมือนกันครับ
นี่มันดึงดึงนิ่มๆเลยเว้ย
โอ้โหช่างมันกระดิ่งช่างมัน ใหญ่ครับใหญ่
ปากเปิดฉีกหมดแล้ว
ใหญ่ครับใหญ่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  เฮ้ย ทำไมมันดึงเหมือนใหญ่โอ้
ไปดูบาทอะไรแล้วกบได้ไซส์นี้ตลอดเลยวะ
โอ้โหก่อนว่าใหญ่ ไซส์นี้อีกแล้วนะกบ
ประโกงเหรอ
ไอ้ที่มันใหญ่เพราะว่าอาหารมันหนักหนัก โอ้โหเซ็งเลยนะกบอายเขาอีกแล้ว